วิธีการทำ dopamine detox นะครับ ก็คือมันคือการ reset ไอ้วงจรรางวัลหรือ reward circuit ให้กลับเข้าสู่สมดุลมากขึ้นนะครับ คุณทำแล้วคุณก็จะมี motivation มากขึ้น enjoy ในสิ่งที่ทำมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ดีขึ้นนะครับทำยังไงบ้างนะ ข้อแรกก็คือการลดการเข้าถึงกิจกรรมที่มันหลั่งโดปามีนได้เร็วและหลั่งเยอะนะครับ เช่นยังไงบ้างพวก bad technology พวกโซเชียลมีเดีย YouTube อะไรครับ เพราะมันถูกดีไซน์มาเพื่อทำให้เราอยู่ในแพลตฟอร์มนานๆนะครับ มันต้องหลั่งโดปามีนเราเยอะ เราถึงอยู่ในแพลตฟอร์มมันได้นานนะครับ มันเรียกว่า emotional engaging content นะครับ หรืออื่นพวกการใช้ยาเสพติด ยาบ้า ยาไอซ์ กัญชา นะครับ หรือว่าการดูหนัง 18 บวก การช่วยตัวเองนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้นะฮะ การพวกช้อปปิ้ง การพนันนะฮะ พวกการทานแอลกอฮอล์ ถ้าลดหรือหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้ก็จะดีนะครับ นี่เป็นขั้นตอนแรกในการทำ dopamine detox ก็คือการหลีกเลี่ยงจากกิจกรรมที่โดปามีนเยอะนะครับ อย่างที่2นะครับ คาดการณ์ไว้เลยนะครับว่าในช่วงแรกเนี่ยคุณจะมีอาการถอนโดปามีนนะครับ ในช่วง 3 วันแรกคุณจะรู้สึกเบื่อมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้ทำกิจกรรมเดิมที่เคยทำนะฮะ มันจะรู้สึกเบื่อมากขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็มันจะมีอารมณ์ลบเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีอารมณ์ลบเราก็ไปเล่นเทคโนโลยีเพื่อกดอารมณ์เราไว้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เล่นแล้ว มันจะมีอารมณ์ลบขึ้นมาได้ ทีนี้ต้องหาวิธีการจัดการอารมณ์ลบด้วยวิธีการอื่นที่โดปามีนหลั่งน้อยๆนะครับ ต้องระแวดระวังนิดนึงว่าบางทีเนี่ย สมมุติเราจะเลิกเทคโนโลยีก็ได้ เราเลิกได้จริงนะครับ แต่ว่าอารมณ์ลบเกิดขึ้น เราไปทานเหล้าทานเบียร์ มันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบนะครับ อันนี้คือข้อที่2นะครับ อย่างที่3ก็คือการวางแผนชีวิตนะครับ วางแผนกิจกรรมในชีวิตไว้เลย เพราะว่ามันจะมีความเบื่อ ความเบื่อนี่แหละจะทำให้เรากลับไปทำกิจกรรมที่โดปามีนเยอะ เราต้องมีวางแผนชีวิตไปเลยนะครับ เช่นเราอาจจะไปอยู่กับพวกธรรมชาติก็ได้นะครับ ไปปีนเขาออกไปเดินสวนโดยไม่ต้องพกมือถือไปนะ ให้อยู่กับธรรมชาติไปนะครับ หรือเราอาจจะไปแบบเรียนทำอาหาร เรียนทำเค้ก เรียนภาษา ทำสิ่งที่เราชอบทำนะครับ หรือเราจะแบบอ่านหนังสือฟัง audio book นะ ยากหน่อยแต่ทำได้ก็จะดีนะครับ หรือออกไปพบปะผู้คนไปเจอเพื่อนๆนะครับ พูดคุยก็เข้ากับสังคม ก็จะช่วยทำให้ทดแทนกิจกรรมพวกนั้นได้นะครับ แล้วก็อาจจะหันมาดูแลตัวเองนะ ทำการบ้าน ทำงานที่ค้างๆให้เสร็จ ทำงานบ้านนะครับ ถ้าทนทำประมาณนี้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ย ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ อย่างต่อไปอาจจะต้องลดการเข้าถึงไอ้พวกแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ เป็นไปได้ลองปิด notification ก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆ ลบแอปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้วางมือถือเนี่ยไว้ให้ไกลไกลตัวมากที่สุด อาจจะอยู่อีกห้องหนึ่งเลยก็ได้ ให้เราเนี่ยเวลาที่เรามีความอยากที่จะเล่นขึ้นมาปั๊บ ให้เรา delay การได้มันมานะครับ เราจะควบคุมพฤติกรรมได้ดีขึ้นนะครับอย่างที่ 4 อย่างสุดท้ายเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆว่าเราทำ dopamine detox อยู่นะครับ เราจะตอบโซเชียลเพื่อนๆช้าหน่อย ตอบไลน์เพื่อนช้าหน่อยนะครับ ต้องให้เพื่อนเข้าใจด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ 4 ข้อในการทำ dopamine detox นะครับทำไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ทำได้ก็จะดีมากนะครับอ้อแล้วก็ถ้าเป็นสำหรับหลักการทางการแพทย์ที่ทำเนี่ยนะฮะมันอธิบายได้ยังไงเนี่ยก็จะมีทำอีกคลิปหนึ่งไว้นะครับ ไปดูได้ในช่องนะฮะ